สวัสดีครับ 안녕하세요. 안녕하세요. 안효섭입니다.
สวัสดีครับ AhnHyoSeop ครับ
ทุกคนครับส่งเสียงให้กับคุณอันโยซอฟ ส่งเสียงมาส่งเสียงมา เอาให้เต็มที่
สวัสดีครับ
안녕하세 요 สวัสดีครับสวัสดีครับ
안 녕하세 요. 안녕 하세 요.
เอาละฮะ วันนี้นะฮะต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานของเรานะฮะ 2023 AhnHyoSeop Asia Tour The Present Show in Bangkok here and now วันนี้มีคุณเจมาเป็นล่ามด้วยนะครับ คุณอันโยซอฟฮะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆของคุณอย่างเป็นทางการเลยฮะเชิญครับ
สวัสดีครับ 안효섭ครับ 이렇게 방콕에서 팬미팅으로 찾아뵙게 돼서 너무 너무 반갑고요. 되게 떨리고 설레고 되게 많은 감정들이 벅차오르는데요. 오늘 재밌는 시간 보냈으면 좋겠습니다.
ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาจัดแฟนมีตติ้งที่กรุงเทพแบบนี้นะครับตอนนี้ทั้งตื่นเต้นมีความรู้สึกเต็มไปหมดเลยครับวันนี้เรามาสนุกด้วยกันนะครับ
แฟนๆ อยากเจอคุณมากๆ เลยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเสียงกรี๊ดนี้น่าจะเป็นเสียงที่บอกคุณได้ว่าเขาคิดถึงคุณขนาดไหนและอยากเจอคุณขนาดไหนนะฮะ ทุกคนครับ ดังๆ อีกสักครั้งได้ไหมฮะ 1 2 3ปล่อยออกมา ปล่อยออกมา กรี๊ดเลยกรี๊ด ฟังดูก็รู้ว่าวันนี้ทุกคนพร้อมที่จะสนุกไปกับเราใช่ไหมฮะทุกคน เพราะฉะนั้นคุณอันโยซอฟฮะเรามานั่งคุยกันดีกว่าฮะเชิญครับ
ได้ครับ
ยืนก็กรี๊ดนั่งก็กรี๊ดเนาะ
와, 감사합니다.
ขอบคุณครับ
คุณอันโยซอฟฮะต้องถามก่อนเลยว่ามาเมืองไทยครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
일단 정말 설레는 마음으로 왔고요.
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
3년 동안 계속 촬영장에만 있으면서 너무너무 보고 싶은 마음이었습니다.
เพราะว่าตลอด3ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอยู่แต่กองถ่ายละครตลอดเลยแล้วผมก็อยากเจอแฟนๆทุกคนมาตลอดเลย
약간 지금 꿈꾸고 있는 것 같아요.
ตอนนี้เหมือนฝันอยู่เลยครับ
อ๋อ เป็นความฝันที่มีคนเยอะมาก
<laughs>
<laughs> เจอแฟนๆชาวไทยเป็นยังไงบ้างฮะคุณอันโยซอฟ
일단 너무 많이 와주셔서 너무 놀랬고요.
ตกใจมากเลยครับมากันเยอะมากๆ
그리고 너무 반갑게 맞아주셔서 되게 저도 에너지가 지금 되게 좋은 것 같아요.
แล้วก็ทุกคนต้อนรับกันแบบน่ารักมากๆเลยตอนนี้ผม energy มาเต็มเลยครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะส่ง energy ให้กันและกันนะฮะทุกคนครับ
감사합니다.
ขอบคุณครับ
ครับงานครั้งนี้ได้ยินมาว่าคุณเป็นคนตั้งชื่องานเองเลย Here and Now เพราะอะไรถึงตั้งชื่อว่า Here and Now ฮะ
Here and Now는 사실 제 좌우명 같기도 한데요.
คือคำว่า here and now เนี่ยครับเป็นเหมือน motto เป็นเหมือนคำคมในชีวิตผมด้วย
지금 여기 이 순간에서 모든 분들과 행복이라는 감정을 다 같이 느끼고 싶어서 Here and Now라고 짓게 되었습니다.
ผมตั้งชื่อว่า here and now เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมามีความสุขด้วยกันตอนนี้เวลานี้ที่นี่ครับ
และที่เขาตั้ง Here and Now ก็คือช่วงเวลานี้เลยฮะ ทุกคนจะได้มามีความสุขร่วมกันตรงนี้
네.
ครับ
ครับ เอาล่ะ เพิ่งทราบว่าคุณเนี่ยมีชื่อด้อมเมื่อไม่นานมานี้
네.
ใช่ครับ
ซึ่งทุกคนตรงนี้รู้หมดแล้วว่าชื่อด้อมของคุณคืออะไร
아, 네. 제가 한국 팬미팅에서 처음 공개했는데요.
ผมประกาศไปตอนที่จัดแฟนมิทติ้งที่เกาหลีครับ
일단 제 이름, 영어 이름 폴에서 가져온 거고요.
ก็จะมีคำว่า Paul ที่มาจากชื่อภาษาอังกฤษของผม
폴짝이라는 이름입니다.
ชื่อว่า พอลจักครับ
이 짝이라는 건 한국어로 짝꿍이라는 의미가 있는데요. 이제 짝꿍이란 친한 파트너라는 의미잖아요. 네.
ก็คำว่าจักนะครับมาจากคำว่าจักกุงในภาษาเกาหลีแปลว่าคู่หู partner ที่สนิทกัน
그 래서 제가 여러분의 짝꿍이라는 의미로 폴짝이라고 정했습니다.
ผมก็เลยตั้งชื่อว่าพอลจักเพราะว่าผมพอลเนี่ยเป็นคู่หูกับทุกคนไงครับ
โอ้ยความหมายดี เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ที่นี่คือ ทุกคนคือพอจักขอเสียงพอจักหน่อยได้ไหมฮะ วันนี้บอกเลยว่าเราทุกคนจะสนุกไปพร้อมๆกัน พร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงแรกหรือยังฮะทุกท่าน พอจักทุกคนพร้อมเข้าสู่ช่วงแรกหรือยังฮะ คุณอันโยซอฟฮะพร้อมจะไปกับเราหรือยังฮะ
너무 됐습니다.
พร้อมมากๆครับ
ถ้าพร้อมแล้ว นี่คือช่วงแรกของเราครับ
제 자유 시간이죠.
เป็นวันว่างของผมใช่ไหมครับ
ใช่ฮะปกติวันว่างคุณชอบทำอะไรฮะ
이제 보통 일을 많이 하니까 집에 있을 때는 이제 제 고양이 바울이랑 많이 놀아주려고 노력을 하고요.
คือปกติแล้วผมทำงานเยอะมากๆ ถ้าวันไหนมีเวลาว่างเนี่ยก็จะอยู่บ้านแล้วก็เล่นกับแมวผมที่ชื่อว่าพาอุยครับ
집에서 청소랑 이제 설거지 되게 좋아해요. 설거지하면 생각이 없어져서.
แล้วก็ชอบทำความสะอาดบ้านชอบล้างจานเพราะว่าเวลาล้างจานแล้วเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยชอบมาก
그리고 <laughs>
ประทับใจฟังเสียงสิแฟนๆเขาประทับใจหมดเลยอ่ะคุณนี่คุณรู้ไหมว่าเขาตามหาผู้ชายชอบล้างจานกันนะตายแล้วพ่อบ้าน
네.
그리고 이제 유튜브 되게 많이 보는 편이에요.
แล้วก็ชอบดู YouTube ครับ
อะไรนะจ๊ะ
아, 이미 있습 니다.
อะไรนะอะไรนะ
จะซื้อ YouTube Premium ให้
จะซื้อ YouTube Premium ให้ ขอบคุณเจมากเจหูดีมากนุ้ยไม่ได้ยิน <laughs> เอาล่ะเท่าที่ดูคือเป็นคนอยู่ติดบ้านแล้วก็ชอบทำงานบ้านด้วยเมื่อกี้บอกแล้วว่าชอบล้างจานแบบนี้นะฮะวันนี้บอกเลยว่าเรามีตารางกิจกรรมของคุณอันโยซอฟมาให้ดูกันว่าใน1วันเขามีกิจกรรมเขาเมอย่างเงี้ยนะเขามีกิจกรรมอะไรที่ทำบ้างลองไปดูพร้อมๆกันดีไหมฮะ นี่คือตารางกิจกรรมของคุณอันโยซอฟ คุณฮะคุณต้องอธิบายแล้วฮะว่า กิจกรรมของคุณในแต่ละวันทำอะไรบ้าง
일단 저 그림을 쓸 줄 몰랐고요.
คือผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าเขาจะเอารูปนี้มาใช้จริงๆ
어, <laughs>
มันคือรูปที่คุณเขียนให้ทีมงานใช่ไหมฮะ
네, 좀 급하게 그리긴 했는데 저거 이쁘게 만들어 주신다 그랬는데 왜 저렇게 있지?
ใช่ครับผมวาดเองเลยผมนึกว่าเขาจะเอาไปทำรูปใหม่อะผมก็เลยรีบๆวาด
네, 뭐 설명을 드리면 되나요?
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
ดีฮะ
네, 네, 일단 살짝 말씀드리자면 8시에 보통 일어나고요.
ปกติผมจะตื่นนอนตอน8โมงนะครับ
일어나서 바울이 밥 주고 이제 바울이 물 갈아주고 좀 놀아준 다음에
ปกติตื่นมาปุ๊บก็จะให้อาหารพาอุยแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้น้องพาอุยด้วยแล้วก็เล่นกับเขา
무조건 음악을 먼저 틀고 이제 커피를 시켜요.
สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องเปิดเพลงแล้วก็สั่งกาแฟครับ
그리고 이제 유튜브를 보면서 이른 점심을 먹습니다.
แล้วก็จะดู YouTube ไปด้วยแล้วก็กินข้าวเที่ยงครับกินเร็วนิดนึง
이거 진짜 그냥 정말 제 일상이에요.
อันนี้เป็นชีวิตประจำวันผมจริงๆนะคะเป็นแบบนี้
그리고 이제 오늘 뭐 할지 계속 고민하다가 보통 친한 친구들한테, 몇 안 되는 친구들한테 연락도 하다가 운동을 갑니다.
แล้วผมก็จะนั่งคิดว่าเออวันนี้ทำอะไรดีนะแล้วก็ติดต่อไปหาเพื่อนสนิทของผมที่มีไม่มากเท่าไหร่แล้วก็ไปออกกำลังกายครับ
อ๋อ ทำอะไรอีกฮะ
그리고 나서 이제 전 드라이브 하는 거 되게 좋아해서 드라이브 가서 좀 조용한 카페에서 제가 관심 있는 책을 읽는 편입니다.
แล้วก็ผมเป็นคนชอบขับรถเล่นมากๆก็จะออกไปขับรถเล่นแล้วก็ไปที่คาเฟที่แบบเงียบๆหน่อยแล้วก็ไปอ่านหนังสือ
อ่า
네, 그리고 아까 친구들 연락했다 그랬잖아요. 그 친구들과 저녁을 보통 먹고요.
แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าผมก็จะทักไปหาเพื่อนๆใช่ไหมครับผมก็จะไปทานข้าวกับเพื่อนเหล่านั้น
อ๋อ
그다음 다시 집에 돌아와서 이제 바울이 간식 챙겨주고 샤워하고 맥주나 좋아하는 이제 주종을 간단히 먹습니다.
แล้วหลังจากนั้นก็จะกลับบ้านมานะครับแล้วก็ให้ขนมน้องพาอุยน้องแมวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ดื่มเบียร์หรือไม่ก็แอลกอฮอล์ครับ
되게 평범해요. 되게 비슷하지 않나요?
เหมือนกับทุกคนไหมครับชีวิตธรรมดามากๆเลย
ใครไลฟ์สไตล์ตรงกับเขาบ้างยกมือหน่อยเร็ว คุณมีคนไลฟ์สไตล์ตรงคุณเยอะมากเลยอ่ะ เออแต่ขอถามนิดนึงได้ไหม คุณใช้เวลาวันหนึ่งได้คุ้มค่ามากๆ คุณทำหลายอย่างมากเลยอะฮะ
제가 좀 그런 게 있어요. 하루에 뭔가를 많이 안 하면 잘 때 좀 답답해하는 게 좀 있습니다.
คือผมเป็นคนที่ว่าถ้าเกิดว่า1วันผมไม่ได้ใช้เวลาทำอะไรให้เต็มที่เนี่ยเวลาก่อนนอนผมจะรู้สึกว่าแบบอึดอัดมากวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ ก็ถือว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะ มีทุกช่วงเวลาของเขาที่แบบเป็นประโยชน์หมดเลย เพราะว่าบางคนตื่นมาอย่างนุ้ยก็คือตื่นปุ๊บกินปุ๊บแล้วก็นอนเลย
이런 날도 있어요, 저도.
วันแบบนั้นก็มีเหมือนกันครับ
อ๋อ โอเค โอเค แต่ไลฟ์สไตล์แบบนี้ขอดูอีกทีได้ไหมฮะ มีใครไลฟ์สไตล์ตรงกับเขา เออ คุณไลฟ์สไตล์ตรงกันอยู่ด้วยกันได้นะฮะ
같이 아, 예? <laughs>
เอาล่ะ อยากรู้ว่าถ้ามีเวลาว่างคุณอันฮโยซอบอยากทำอะไรกับแฟนๆบ้าง
어, 너무 많은데 전 영화 보는 거 되게 좋아해서
ที่จริงมีเยอะมากๆเลยแต่ว่าผมเป็นคนชอบดูหนัง
อ๋อ
예, 최근에 그 더 웨일이라는 작품을 봤어요. 비행.